ครับหลังจากที่เราดาวน์โหลดมาจากอินเทอร์เน็ตนะครับ ก็เอามาติดตั้ง DOS ใส่ไว้ในแฟลชไดรฟ์เดี๋ยวเราลองเริ่มตัวที่เป็น HP นะ อันนี้มัน 128 จิก เราจะใช้เท่าไหร่ก็ได้ครับพอดีอันนี้มี 128 จิกอยู่นะครับ อ่ะเดี๋ยวเรา เอาไป เสียบไว้ที่ USB port ซึ่งก็มี CD-ROM มี Floppy drive นะ ขณะเดียวกันก็ไปดูด้านหลังหน่อย ด้านหลังของเครื่องค่อนไปทางเก่า นะครับ มีทั้ง เมาส์ คีย์บอร์ดนะครับ เนี่ยคีย์บอร์ด แล้วก็เมาส์ นะมี USB port หลายพอร์ต อันนี้ต่อไปที่จอ เขามีสายให้เรา เสียบ USB ไปที่จอด้วยนะ เนี่ย นะจอตรงนี้เป็น VGA ธรรมดานี่แหละ นะ VGA อยู่ตรงนี้ สีฟ้านะครับ ออกมาด้านนี้ แล้วก็ต่อออกไปที่ตัว อะแดปเตอร์ไปออกที่จอนะครับ พอดีจอเราไม่ได้ซื้อมา ของรุ่นเก่า อันนี้ก็เลยอาศัยสมาร์ททีวีนะครับ นะเมื่อต่อเป็นที่เรียบร้อยก็เหลือแต่ power ละ นี่ครับปลั๊กไฟ นะเดี๋ยวเรา ต่อ power ตรงนี้ก่อน มืออาจจะไม่ค่อยนิ่ง ครับพอต่อให้เรียบร้อยให้แน่นๆหน่อย เดี๋ยวนะ มือถือกล้องอยู่ โอเค เดี๋ยวทำให้แน่นนะครับ แล้วก็ เอามาเสียบเข้าตรงนี้ ก็คือตัวนี้ ครับจากนั้นเราก็มาเปิดเครื่องนะครับ แล้วก็ มา set up BIOS นะครับ กดปุ่ม delete นะ delete เห็นไหม delete ตรงนี้นะ เข้าไป set up BIOS และแต่ละยี่ห้อไม่เหมือนกัน มาละ นี่เป็น BIOS มันอาจจะแหว่งๆ เพราะว่ามันไม่ค่อยตรงหรือไม่ match กับจอรุ่นเก่าที่ใช้กับคอมพิวเตอร์รุ่นเก่า อันนี้มันเป็นสมาร์ททีวีรุ่นใหม่ ครับ เดี๋ยวเรามาเซต BIOS นิดนึง เพื่อที่จะให้มันบูตกับ USB port นะแฟลชไดรฟ์ อันนี้จะเป็นรุ่นเก่าพอสมควรนะ10 กว่าปีละ นะเซตตัวนี้ เพื่อที่ให้ไปบูตที่ อ๋ออันนี้ มันขึ้นมาละ first boot device เป็น HP USB นะครับ กด enter เข้าไปก็ได้มันจะมีให้เลือก CD-ROM floppy disk นะอันนี้เราเลือก USB flash drive ครับ ตัวนี้ก็ตั้งไว้ ตัวนี้ตัวที่ 3 อาจจะเป็น hard disk ก็ได้ แต่เราไม่ได้เสียบ hard disk ไว้มันหาไม่เจอนะ ครับ กด escape หรือถ้าเริ่มต้นเราไม่รู้จะตั้งอะไรให้ไปที่ load default ก่อน นะ load default ถ้ากด enter load default แล้วก็โอเค แล้ว มาตรวจสอบตรงนี้ มีหลาย ๆ ทางเดี๋ยวนะ hard disk hard disk ต้อง เป็นอันดับ 2 เพราะฉะนั้นรอตัวเนี้ย กด enter เพื่อเป็น USB แล้วตรงนี้เป็น hard disk หรือ disable ไปก่อนก็ได้ นะครับ ให้มันเป็น USB flash drive แล้วก็เป็น CD-ROM แล้วก็ โอเค แค่นี้ก่อน เอาสองลำดับนี้ก่อน นะ กด escape แล้วก็ข้างล่างเขาให้กด F10 นะ F10 อยู่ไหน ในจอเห็นไหม F10 เดี๋ยวนะนิ้วชี้ตรงนี้นะ F10 เพื่อที่จะเซฟ กด F10 บนคีย์บอร์ด แล้วก็โอเค กด Enter คราวนี้มันจะมาบูตที่แฟลชไดรฟ์เราดูว่า มันจะบูตได้ไหมบูต DOS ซึ่งเราดาวน์โหลดมาจากอินเทอร์เน็ต แล้วก็เอามาใส่ไว้ในแฟลชไดรฟ์นะครับ อันนี้เนื่องจากว่าฝาของ คอมพิวเตอร์ของเรามันเปิดฝาอยู่ มันเตือนว่าเราจะทำต่อไหมก็กด F1 นะ ทำต่อเลยให้มันบูตที่แฟลชไดรฟ์ USB กด F1 ไปละ โอเค บูตที่ แฟลชไดรฟ์ สำเร็จละ เข้าไปตรวจสอบว่ามีไฟล์อะไรบ้าง directory นะ dir /w/p ดูทีละหน้าแล้วก็ ดูในแนว กว้างเต็มจอ เราลอง change directory ไปที่ DOS นะครับ แล้วก็ directory ดู ก็เหมือนเราเปิดโฟลเดอร์ดูนั่นแหละ นะก็จะมีไฟล์ของ DOS ที่ดาวน์โหลดมาแล้วก็เอามาใส่ไว้ในแฟลชไดรฟ์ตอนนี้แฟลชไดรฟ์คือเป็นไดรฟ์ C นะเป็นไดรฟ์ C ก็เป็นไปตามนี้ cd backslash กลับไปที่ต้นทาง ครับ ตรวจสอบ มีโปรแกรมสมัย DOS ที่ จะเอาลองมาเปิดดูนะครับ ก็เป็น มี Steel มี Feeb นะออกแบบโครงสร้าง Truss 2 มิติ Steel ก็ออกแบบ เหล็กนะครับ โครงสร้างเหล็ก ออกแบบ RCV เดี๋ยวเราลองเปิด ฟีบเนาะ Change directory ไปที่ฟีบ นะฟีบขึ้นมาละ ตรวจสอบดูว่ามีไฟล์ที่จะรันคือไฟล์อะไร นะย้อนไปเมื่อ 30 ปีที่แล้วนะครับ 30 กว่าปีครับ ก็รันด้วย microfee นะครับ เห็นไหม microfee.exe เดี๋ยวนะ ขอชี้ตรงนี้ นะครับ microfee.exe execute file microfee เราจะพิมพ์ .exe หรือไม่พิมพ์ก็ได้ execute มันจะ execute มันจะรันนะกด enter นะครับ ถ้าใครเคยใช้อยู่ก็ นั่นแหละ ย้อนไปเมื่อตั้งแต่ 1985 1986 1987 นะของ ท่าน นะตามรายชื่อ ข้างบนนะ ก็มีให้ดาวน์โหลดใช้งานได้ฟรี เฉพาะเวอร์ชันแบบนี้นะ เวอร์ชันบน DOS ครับ กด Enter เพื่อที่จะเข้าไปใช้งาน นะครับ เมนูต่างๆ ลองนึกย้อนดูนะว่าใครเคยใช้แล้ว ลองเข้าไปดูสักนิดนึงนะ กด S กด S <laughs> Check your data disk when ready นะเตือน นะอาจจะเซฟไปที่ drive A หรือว่า drive B กด Enter นะครับ โอเค อันนี้เราจะไม่เข้าไปใช้งานละ เราจะออกไปเลยนะครับ โอเค แล้วก็ exit อีกทีหนึ่ง ตัว E โอเคนะ cd backslash ครับ โอเค นี่คือ DOS สำหรับใช้งานโปรแกรมต่างๆในสมัย DOS ยังมีอีกอันนึงที่ลองเข้าไปดูนะ อย่างเช่น RCV ด้านขวา RCV ตรงนี้ครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ Change directory RCV directory ครับ ก็มี ไฟล์ rc.bat นะ rc.bat ด้านซ้ายสุดนะ rc.bat เห็นไหมฮะ rc.bat bat ก็คือ batch file นะ พิมพ์ rc อย่างเดียวก็ได้ หรือว่าจะ dot batch นะ bat ย่อจาก batch file กด enter ครับ โอ้ นี่เป็นโปรแกรมของ ท่าน ผู้พัฒนาคือมิสเตอร์วิชิตนะครับ ก็ โอเค เราออกไปเลยนะ เราไม่ได้ใช้โปรแกรมให้ดูวันนี้ เลิก นะ exit ก็เลื่อน ครับ โอเค กลับมาที่ DOS ได้ C นะครับ cd backslash ครับนี่คือการ ทดลอง บูตแล้วก็ลองใช้งานในเบื้องต้น ของ DOS ครับอันนี้ก็จบ การสาธิตเพียงแค่นี้ก่อน เดี๋ยวเคลียร์จอก่อนนะ CLS clears นะ ขอบคุณครับสวัสดีครับ